จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามเนี่ยต้องตอบสองแบบนะครับคือตอบแบบส่วนตัวกับตอบแบบวิทยาศาสตร์ถ้าตอบแบบส่วนตัวเนี่ยผมมองความเชื่อว่าเป็นพลังจากจิตใต้สำนึกเดี๋ยวผมจะอธิบายจิตใต้สำนึกอีกทีนะครับว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรในทางวิทยาศาสตร์และในทางจิตวิทยาแต่ว่าถ้าเกิดเอาส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะเทียบชีวิตเป็นการขับรถแล้วกันนะครับสมมติว่าผมกำลังจะขับรถไปเชียงใหม่นะฮะ ชีวิตคือการขับรถน้ำมันคืออะไรน้ำมันก็คือพลังชีวิตพลังกายที่เราอยากจะเออเนี่ยเราอยากจะเข้าไปในรถแล้วก็ขับเครื่องยนต์ใช้พวงมาลัยนะครับเหยียบคันเร่งแล้วก็ไปถึงเชียงใหม่ให้ได้พลังชีวิตจุดหมายของชีวิตพูดง่ายๆนะครับ น้ำมันนะครับคือพลังพลังกายใช่ไหมต่อไปคืออะไรต่อไปก็คือคันเร่งคันเร่งก็คือการกระทำใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยต่อให้เรามีน้ำมันมีพลังกายมีประสิทธิภาพแค่ไหนถ้าเราไม่เริ่มทำเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการกระทำก็คือการเหยียบคันเร่งทีนี้มาถึงทีเด็ดละความเชื่อคืออะไร ความเชื่อคือแรงม้า <laughs> ความเชื่อคือพลังสูบเรามีกี่สูบอะเรามีแรงม้าเท่าไหร่ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเครื่องใต้เครื่องเนี่ยที่มองไม่เห็นเนี่ยคืออะไร คือเรามองเห็นว่าโอเครถสมมติว่าเป็นรถอ่าไม่ได้โฆษณานะ Lamborghini แล้วกัน Lamborghini เป็นรถที่แรงมากใช่ไหมฮะผมก็ชอบนะเป็นรถที่เท่มากพี่วสินทร์ชอบไหม <laughs> Lamborghini เท่นะรถแรงนะครับแต่ถามว่าเราเห็นไหมว่า Lamborghini เนี่ยข้างในมีกี่สูบ เราก็ไม่ทราบเพราะนั่นคือพลังที่อยู่ข้างใน ถ้าเกิดเราเอาเครื่องของรถอีแตนไปใส่ Lamborghini สวยให้ตาย Lamborghini ก็วิ่งได้ ประมาณสักผมไม่ทราบสัก สองสาม วันถึงจะถึงเชียงใหม่ นี่คือพลังของความเชื่อครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยเรามองสมมติเราเห็นสมมติเห็นผมนั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติเครื่องผมเอาแบบเอาเครื่องไม่หล่อเลยเอาเอาเอาแบบหน้าตาหน้าตารถบรรทุกแล้วกันหน้าตาแบบรถบรรทุกแต่ข้างในเนี่ยผมมีแรงสูบมากคือผมมีแรงสูบเหมือน Lamborghini ก็คือผมมีความเชื่อที่มีพลังแรง ใช่ไหมครับชีวิตเราเนี่ยถ้าเราอยากจะไปถึงจุดหมายเราอยากจะเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ให้ได้ อาศัยแค่น้ำมันพอโอเคน้ำมันเราพอเราไปถึงแหละแต่ช้ามากกว่าจะไปถึงแต่ถ้าเรามีพลังความเชื่อคือเรามีแรงสูบที่มากเรามีแรงม้าที่ดี ไม่นานก็ถึง ไม่นานก็ถึงจุดหมายแล้วครับเพราะมันคือพลังภายในที่คอยขับเราไปให้ถึง แต่อย่าลืมผมขอฝากไว้ก่อนว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่าต่อให้พลังแรงแค่ไหนน้ำมันมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่เหยียบคันเร่งหรือถ้าไม่เริ่มกระทำก็ไม่มีประโยชน์อะไร นี่ครับความเชื่อสำหรับผมคือแรงม้า
ครับก็คำเปรียบเทียบนี่เห็นภาพชัดเลยนะครับแล้ว Lamborghini กี่แรงม้าครับ
ผมไม่ทราบครับ
แต่น้องภูนี่ Lamborghini แน่ๆนะครับเพราะอายุขนาดนี้นี่อาศัยความเชื่อนี่คือตัวอย่างจริงที่อาศัยความเชื่อใช่ไหมครับแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตตัวเองแต่ต้องเหยียบคันเร่งด้วยนะครับก็คือขับเคลื่อนรถด้วยจริงๆมันมีอีกอันนึงนะครับน้องภูครับเอ่อความเชื่อเขาเขาเหมือนกับเป็นตัวเริ่มเริ่มของการขับเคลื่อน ใช่ไหมครับความเชื่อถ้าเราอีกในเชิงทางพุทธคุณศิลป์เราเรียกว่าเป็นศรัทธาใช่ไหมครับ นะครับถ้าใครที่สนใจทางด้านพุทธเราก็จะเคยได้ยินว่าพระห้าอินทรีย์ห้าใช่ไหมครับศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเราก็ต้องเริ่มจากมีความเชื่ออาจจะวงเล็บใหญ่ๆเลยว่าความเชื่อที่ถูกต้องด้วยนะครับเราถึงจะมีสติ เอ้ยมีวิริยะใช่ไหมครับมีความเพียรที่จะเหยียบคันเร่งนะครับแล้วก็ต้องมีสติมีสมาธิมีปัญญาต้องคุมรถของเราให้วิ่งไปสู่เส้นทางนั้นเพราะถ้ามีแต่ความเชื่อมีน้ำมันเหยียบคันเร่งด้วยแต่เหยียบลงเหว นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็คิดว่าทางคุณพระสิงห์ก็จะได้มานำทางพวกเราด้วยนะครับว่าจะเหยียบไปให้ถึงเชียงใหม่อย่างไรนะครับแล้วคุณพระสิงห์เองนะครับความเชื่อในความหมายของคุณพระสิงห์คืออะไรครับ
ก็ อธิบายจากต่อจากน้องภูนะฮะคือ ในในทางพุทธเนี่ยจิตเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนกับ เปลวไฟที่ที่ส่งทอดเป็นทอดๆเหมือนกับเราจุดเทียนขึ้นมานะฮะจุดเทียนขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราส่งส่งต่อดวงไฟตรงเนี้ยไปไปยังเทียนอีกอันหนึ่ง ก็คือเป็นเป็นระหว่างชาตินี้อดีตชาติเนี่ยทีนี้ทีนี้ความเชื่อเนี่ยมันถ้าในทางพุทธจริงๆแล้วจิตมันมีลักษณะ เอ่อไม่ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ก็คือมันมันสะสมสะสมเข้ามาเราเราจะเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยอย่างสมมุติว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยฮะเด็กแต่ละคนจะนิสัยไม่เหมือนกัน สัญชาตญาณของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตรงเนี้ย คือเป็นเป็นตัวที่บ่งชี้ว่า เอ่อจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แค่ชาตินี้เท่านั้น แต่มันเป็นเอ่อวัฏจักรที่มันสืบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนิสัยเราแต่ละอย่างมันมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาภายในวันนี้อย่างเช่นมีบางอย่างที่เรา เอ่อคิดว่าเราอยากจะทำ อะไรสักอย่างสมมุตินะฮะแต่ว่าลึกๆแล้วเราอาจจะมีจิตเราเนี่ยอาจจะมีปมบางอย่างที่ทำให้ทำสิ่งนั้นๆไม่ได้ ตรงนี้เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมันมาจากไหนจริงๆแล้วตรงนี้คือการ ถ่ายทอดเข้ามา มันมันมันเกินเกินกว่าระบบของ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรม เพราะลักษณะของจิตเนี่ยมันมัน มันในในทางพุทธเนี่ยมันมีเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเข้ามาเกี่ยว ครับ
ที่นี้เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้ากันไหมครับ เชื่อกันทุกคนไหมใครเชื่อยกมือขึ้นครับ แล้วที่ที่ไม่ยกคือไม่เชื่อหรือเปล่าครับ นะครับเดี๋ยวถ้าอยากจะเรียนเรื่องชาตินี้ชาติหน้าเดี๋ยวคุณพระสินเสริมได้ใช่ไหมครับตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วแล้วอย่างเรื่องความเชื่อที่เมื่อสักครู่พูดครับมันต่อไปถึง
มันมันมันเหมือนกับเออมันสืบมันสืบมาเรื่อยๆมันมันคือความความเชื่อของคนเนี่ยจริงๆแล้วมันเอ่อพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้ให้ให้เริ่มต้นสมมุติว่าชีวิตเราจะเริ่มต้นที่ความเชื่อเนี่ยต้องเริ่มจากเชื่อเราต้องเชื่อแบบไหน ท่านก็เลยมีเรื่องของสัมมาทิฏฐิ ซึ่งก็มีเรื่องของเอ่อการ เอ่อการเวียนว่ายตายเกิดเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการบริหารความเชื่อของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปในชาตินี้ด้วยและก็ชาติหน้าด้วย ถึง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 จะทำให้ชีวิตเอ่อราบราบรื่นไปได้ฮะ
ความเชื่อกับความรู้นี่ต่างกันยังไงครับ
ความรู้เป็นสิ่งที่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ยคือท่านท่านบอกว่าความเชื่อเนี่ยสูงสุดของความเชื่อเนี่ยมันมีแค่ชุดเดียว แต่แต่ว่าสิ่งที่เป็นความรู้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาได้ เหมือนกับเหมือนกับแต่ละคนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบความเชื่อเหมือนไม้บรรทัดเนี่ยฮะทุกคนทุกคนจะมีไม้บรรทัดเป็นของตัวเอง ไม้บรรทัดที่เราจะเชื่ออะไรนั่นนั่นเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับ ปรับสเกลของไม้บรรทัดเนี่ยให้มันตรงกับไม้บรรทัดของเอ่อธรรมชาติได้เนี่ยที่พุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นเป็นหลักธรรมเนี่ย ก็คือ ชีวิตก็จะดำเนินไป ราบรื่นมากยิ่งขึ้น
แล้วอย่างถ้าชาตินี้เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง
ฮะ
ตายไปเนี่ยชาติหน้าจะเชื่อไหม
ชาตินี้เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง คือคือในทางพุทธเนี่ยตัวตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยตัวความเชื่อของเราเนี่ย ตราบที่เรายังเป็นปุถุชนเนี่ยความเชื่อเราสังเกตดูว่าเราจะขึ้นขึ้นลงลง เราจะไม่เสถียร พระเจ้าท่านก็เลยให้ให้ปฏิบัติพัฒนาจิตจนจนเป็นอริยบุคคล ตรงเนี้ยพอถึงจุดนั้นแล้วความเชื่อเราจะจะเสถียรละ เหมือนกับสมมุติว่าชาตินี้เราเชื่ออะไรเนี่ยมันมันจะขึ้นขึ้นลงลง ความเชื่อเราแต่ละอายุคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เด็กๆเราอาจจะเชื่อแบบนี้โตขึ้นมาเราอาจจะความคิดเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ก็คือไม่มีอะไรรับประกันใช่ไหมครับว่าถ้าชาตินี้เราเชื่อถูกต้องดีงามแล้ว
อ่าใช่ครับ
ชาติหน้าเราจะเชื่อเช่นนั้นด้วย
ครับก็ก็มันก็เปลี่ยนไปตามการการสิ่งแวดล้อมความเชื่อมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ตราบใดที่ยังยังไม่ไม่เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นคุณประสิทธิ์กำลังบอกว่าถ้าใครที่กลัวบาปนะครับกลัวบาปกลัวตกนรกชาตินี้เราไม่ทำบาป
คือคืออันนี้หมายถึงความเชื่อที่เป็นหลักๆในชีวิตนะฮะ
ครับ ครับ
แต่แต่ที่ที่น้องภูพูดเนี่ยมันเป็นอีกเอ่ออีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาเสริม ก็คือเหมือนกับเชื่อเชื่อในสิ่งที่ที่เราต้องทำแหละพูดง่ายๆ
อืมครับ
แต่เราจะมีเราจำเป็นต้องมีชุดความเชื่อใหญ่
ครับ
ไว้ก่อนเหมือนกับเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็ความเชื่อย่อยเนี่ยเราจะเราจะไปเอ่อไปค้านกับกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้
อ่า
อ่า
งั้นเราต้องเอากฎ ยู เอ็น เลย สหประชาชาตินะครับนะครับจะต้องเป็นกฎที่ของมนุษยชาติเลย
ครับครับ
แต่ที่เรากำลังจะบอกคือชาตินี้ต่อให้เรากลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างไรนะครับแต่ตราบใดที่คุณพระสิทธิ์ว่ายังไม่บรรลุ
ใช่ครับใช่ครับมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เป็นอริยบุคคล ขั้นต้นนะก็ไม่แน่ชาตินี้เราไม่กล้าฆ่าสัตว์เพราะกลัวตกนรกแต่ชาติหน้าจะฆ่าเป็นเบื่อเลยก็ได้
ตามเหตุปัจจัย ฮะ ฮะฮะครับ
นะอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ครับเปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุปัจจัยครับ
นะครับ ซึ่งนั่นเราเรียกว่าเป็นความ น่ากลัวของสังสารวัฏนะครับความเชื่อตรงนี้ที่มันยังไม่ยังไม่เสถียรยังไม่มั่นคง
ครับ
ยังไม่ถาวรนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนดีจากคนดีเป็นคน
ครับ
เกือบดี
ครับ
หรือคนไม่ดี
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดพูดง่าย
นะครับชาตินี้อาจจะมานั่งฟังน้องภูคุณวสิงห์คุยเรื่องธรรมะนะครับแต่ชาติหน้าเนี่ยอาจจะอยากไปอยู่ในสถานที่อื่นๆซึ่งก็ตามความเชื่อตอนชาตินั้นอาจจะเชื่อว่าดี
ๆครับ ครับ
ครับ นะครับก็อันนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะมีความเชื่อที่ถาวรนะครับผมโฆษณาอีกแล้ว ขอโฆษณาก่อนได้ไหมนะครับเดี๋ยวกลับมาน้องภูนะครับเดี๋ยว วัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบห้าถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับเราจะมีจัดปฏิบัติธรรม ในแนวหลวงพ่อเทียนเตือนสติแบบเคลื่อนไหวในแนวหลวงพ่อเทียนไปที่เขาค้อ นะครับใครที่สนใจลงทะเบียนได้นะครับที่ห้องสมุดบ้านอารีด้านหลังไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามีต้องขอการกระทำมาแทนค่าใช้จ่ายเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายเป็นตัวเงินแต่ว่าพวกท่านที่จะไปนะครับอาจจะต้องขอดูศรัทธากันหน่อย เมื่อมีศรัทธาจริงไหมนะครับด้วยการมาร่วมปฏิบัติธรรมแบบเนสัชชิกรู้จักไหมครับเนสัชชิก คืออะไรครับเนสัชชิก ไหนเมื่อสักครู่ใครไปยักหน้าใครตอบหน่อยเนสัชชิกคืออะไรครับ ปฏิบัติทั้งคืน แล้วอย่างไรครับ เนสัชชิกนะครับปฏิบัติทั้งคืนในสามอิริยาบถ นะครับคือยืนเดินแล้วก็นั่งงดนอน ไหวไหมครับ ห้ามนอนนะแต่หลับได้ใช่ไหมคุณสิงห์เนสัชชิก ห้ามนอนแต่หลับได้ นะครับหลับได้หลับลกได้ นะพิงกำแพงได้คือที่ห้ามเนี่ยคือห้าม สันหลัง ขนานกับพื้นโลก นะครับไม่งั้นจะโดนถ้าสายน้องภูไอ้ว่าโดนกฎของนิวตันนะครับมวลกับมวลดึงดูดกันแกนของโลกดึงดูดแกนของชีวิตคือสันหลังนะครับขนานไปกับพื้นโลกแนบไปกับพื้นโลกนะครับซึ่งการนอนอย่างนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่านอนด้วยความขี้เกียจนอนด้วยโมหะถีนมิทธะครอบจิตเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าหลับทางกายภาพต้องการพักเนี่ยเราก็หลับได้แต่ถ้าเราหลับโดยสันหลังไม่ แนบไปกับพื้นเนี่ยมันจะหลับแค่ความพอเพียงของร่างกายแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะตื่นขึ้นมาปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่สนใจยังทันนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วก็วันเสาร์กับอาทิตย์ แรกของทุกเดือนเนี่ยซึ่งก็คือเสาร์กับอาทิตย์ที่สองและสามกุมภาพันธ์ที่กำลังจะถึงนะครับท่านมาปฏิบัติเนสัชชิกในสายงานหลวงพ่อเทียนพิสูจน์ศรัทธากันนิดนึงว่าตั้งใจไปปฏิบัติจริงนะครับพระอาจารย์ท่านเมตตาทิ้งวัดท่านไปโปรดพวกเราไปนำพวกเราปฏิบัติสี่วันสามคืนนะครับแต่ถ้าพวกเราย่อหย่อนหรือว่าไม่ไม่ตั้งใจจริงก็เอ่อจะเรียกว่าสงสารพระก็มันก็ไม่เชิงนะก็เกรงใจแล้วกันเกรงใจพระสงฆ์องค์เจ้าท่านเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือพวกที่ไปกันเองนะครับก็จะทำเท่ากับได้ทำบาปอย่างอย่างเต็มที่ นะครับเพราะนั้นก็พิสูจน์ศรัทธากันนิดนึงแล้วก็อันนี้ขอฝากไว้อีกหน่อยนึงแล้วกันเคยเห็นที่น้องภูที่จะเจอประจำเลยเวลาไปปฏิบัติจัดปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ทราบเป็นไหมแต่เชื่อว่าไม่มีนะเท่าที่ดูโหงวเฮ้งตรงนี้นะผู้ไปร่วมปฏิบัติเนี่ยพอไปถึงเนี่ยมักจะอยากร่วมบุญซึ่งนั้นอนุโมทนานะครับแต่หลายท่านเนี่ยนึกว่าการร่วมบุญนั้นเนี่ย คือการชดใช้ การที่ได้ไปปฏิบัตินั้นแล้ว เข้าใจไหม อย่างเช่นเราจัดปฏิบัติไปใช่ไหมค่ารถเราไม่คิดเรามีเหมารถไปให้ค่าที่พักเราไม่คิดค่าอาหารเราไม่คิดค่านิมนต์พระค่าอะไรเราไม่คิดหมดเลยแล้วคนไปปุ๊บบางคนเท่มากเลยนะเท่มากเลยไปปุ๊บประเมินเสร็จดูสถานที่เสร็จอ๋อห้องพักแบบนี้น่าจะตกคืนละเท่าไหร่ <laughs> นะเออฉันพักอยู่กี่คืนหารเป็นเงินเท่าไหร่อาหารน่าจะเท่าไหร่เออแล้วทำกลับไปเท่านั้น ถามว่าเออเช่นนั้นเป็นการชดใช้ไหมเป็นไหมคุณวสินทร์ ถ้าตามหลักไม่ใช่นะ นะผมจะบอกให้ว่าตรงนั้นเนี่ยคือคนที่ไปอ่ะนะครับไปด้วยแรงศรัทธาของคนอื่น อย่างถ้าไปกับคณะเราเนี่ยก็คือไปด้วยเงินบริจาคหรือแรงศรัทธาของผู้ศรัทธาท่านอื่นที่ท่าน เอ่ออาจจะไม่มีโอกาสที่จะไปปฏิบัติเองก็แต่มีกำลังก็บริจาคกันมาเพื่อส่งพวกเราไปปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านทำบุญกลับมาเนี่ยคือไม่ใช่เป็นการซื้อขายกันแต่เป็นการที่ท่านเห็นประโยชน์ว่าอ่าไอ้คอร์สแบบนี้มีประโยชน์อยากให้คนอื่นได้โอกาสบ้างอันนั้นก็แล้วแต่จิตศรัทธาแต่ว่าทำไมถึงถึงดึงมาพูดเพราะว่าบางท่านเนี่ยมักจะคิด เดี๋ยวนี้เราจะอยู่ทุนนิยมกันเยอะเรามักจะคิดว่ามีการซื้อขายกันแม้กระทั่งการเรื่องการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเออฉันทำบุญแล้วเพราะว่าสี่วันสามคืนตรงนั้นเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันจะ แอบพระไปนอนก็ได้ ฉันจะขี้เกียจอะไรก็ได้ซึ่งไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจกันนะครับก็วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์เรามีจัดไปปฏิบัติธรรมในแนวหลวงพ่อเทียนพระอาจารย์คันชิตจากวัดป่าสุขโตที่ชัยภูมิมานำปฏิบัตินะครับแล้วก็วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มีนาคมนะครับจะเป็นพระอาจารย์จากวัดธรรมมงคลนะครับจะไปสอนสมาธิเบื้องต้น นะก็สามารถติดต่อรายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียนได้นะครับนั้นโฆษณาเสร็จแล้วกลับมาที่น้องภูหน่อยนึง นะน้องภูครับอันนี้นอกเรื่องเลยนะ อ่า
มาเลยฮะ ค่าโฆษณาวันนี้นาทีละสิบบาทนะครับ <laughs> พูดเล่นครับ
<laughs> นอกนอกเรื่องจากตรงนี้เลยนะเคยคุยกันนอกรอบบอกน้องภูชอบอ่าน นิยายวิทยาศาสตร์มาก นะโดยเฉพาะชุด
Foundation ฮะสถาบันสถาปนาของไอแซคอาซิมอฟครับ
ครับแล้ววิทยาศาสตร์ ความเชื่อ แรงขับเคลื่อนพลังจักรวาลศรัทธาศาสนาพุทธน้องภูก็ศึกษาศาสนาพุทธด้วยจิตวิทยาประสาทวิทยา รวมกันเป็นอย่างไรครับ
คำถามนี้ขอหนึ่งชั่วโมงในการตอบ โดยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่ภูจะตอบคำถามของคุณใหม่นะครับอยากจะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดความสับสนเพราะว่าพอเราพูดเรื่องความเชื่อเนี่ยในภาษาอังกฤษเราก็จะมี belief ใช่ไหมครับกับ faith faith คือศรัทธาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยอของพี่วสินเนี่ยจะออกแนว faith ด้วยคือศรัทธาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูว่าคนเราต้องการทั้งสองอย่างนะครับคือถ้าเกิดเราพูดเรื่องศรัทธาเนี่ยสมมุติว่าเราไปที่ วิทยาเขตดินแดงแล้วกัน เพื่อจะไปทำบัตรประชาชนใหม่แล้วเขาถามว่าน้องศาสนาอะไรเราก็บอกว่าพุทธครับอันนี้คือเรามี faith ทางพุทธเราเชื่อในศาสนาพุทธเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อในตัวของท่านใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่เดี๋ยวครูจะมอบความเชื่อในด้านศรัทธาเนี่ยเพราะว่าพี่วสินเนี่ยมีความรู้ความสามารถมากกว่าผมมากในเรื่องนี้ แต่ว่าความเชื่อที่ครูอยากจะเน้นในวันนี้เนี่ยคือเชื่อมั่นว่าตัวเองจะต้องทำอะไรได้ คือไม่ได้เชื่อศรัทธาแต่เป็นความเชื่อในตัวเองนี่แหละสมมุติว่าอ่าอย่างคุณทิตินาถ ณ พัทลุงที่เขียนเข็มทิศชีวิตใช่ไหมครับ ตอนที่คุณทิตินาถเนี่ยติดหนี้เป็นร้อยเนี่ยเป็นร้อยล้านผมจำไม่ได้ว่าเป็นร้อยหรือเป็นพันนะแต่ผมคิดว่าเป็นเป็นร้อยล้านใช่ไหมครับ เป็นร้อยล้านนี่ก็เยอะมากๆแล้วนะ แต่คุณทิตินาถเชื่อว่าฉันจะต้องปลดหนี้ได้ แล้วเขาก็ปลดได้ แล้วเขาก็เขียนเข็มทิศชีวิตแล้วเขาก็ตีพิมพ์เข็มทิศชีวิตยี่สิบกว่าครั้งนะครับตอนนี้อาจจะสามสิบละ นี่คือความเชื่อที่เขามีซึ่งอันนี้จะเป็นความเชื่อที่ภูเน้นนะครับคือให้ให้เคลียร์ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกวอลแตร์บอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่คุยกันก่อนว่าเราจะพูดความหมายของคำว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงกันใหญ่นะครับนะนี้ตอบคำถามของพี่ใหม่แล้ว ความเชื่อในทางเอาในทางจิตวิทยาก่อนแล้วกันนะครับคืออะไร ขอยกตัวอย่างงานวิจัยที่ผมชอบมากที่สุดงานหนึ่งเลยก็คือเคยเขียนลงไปใน Secret ละคือ placebo คือยาหลอกนะครับคือคนเราเนี่ยเวลาเราจะเวลานักวิทยาศาสตร์จะทดลองยาเนี่ยเขาจะมีการทดลองโดยการแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือสมมุติว่าเอาทดลองเอาแบบยาง่ายๆนะฮะคือไทลินอลนะครับไทลินอลที่แบบปวดหัวอะไรเนี่ยครับที่เราทานกันเนี่ยเวลาเขาจะทดลองยาไทลินอลเนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่มว่าโอเคคนนี้ได้ไทลินอลที่มีสารเคมีที่จะช่วยให้หายปวดหัวจริงๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นไทลินอลนี่แหละแต่เป็นไทลินอลที่ไม่ได้ใส่สารเคมี หลอกผู้ที่มา ทำการวิจัยว่าเป็นไทลินอลเขาไม่บอกนะฮะ คนที่มาทำงานวิจัยเนี่ยก็นึกว่าเป็นไทลินอลจริงๆใช่ไหมครับรูปร่างเหมือนทุกอย่างแต่ไม่มีสารเคมีเป็นผงแป้งอัดเม็ดนะฮะพูดง่ายๆทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาทำวิจัยเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาดูซิว่าผลงานวิจัยเนี่ยคนที่รายงานว่าปวดหัวอยู่หายปวดหัวหรือเปล่าใช่ไหมครับแน่นอนว่าเกือบจะทั้งหมดของคนที่ทานไทลินอลที่เป็นของจริงก็จะบอกว่าโอ้หายนะครับหนึ่งชั่วโมงไทลินอลสบายมากเยี่ยมนะเดี๋ยวเอาไปซื้อสักแผงหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ กลุ่มที่น่าสนใจในขณะเดียวกัน คือกลุ่มที่ได้รับไทเลนอลที่เป็นผงแป้งอัดเม็ดคือไม่มีตัวยาอยู่ เชื่อไหมครับว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ไม่ใช่งานไทเลนอลนะครับ แต่ยารักษาโรคที่หนักกว่านั้นอีก อย่างเช่นโรคไมเกรน นะฮะ หรือว่าอย่างเช่นโรคที่เขาทำกันก็คือโรค hypersensitive เอ ดี เอช ดี ครับ โรคที่ attention ภาษาอังกฤษก็คือ เอ ดี เอช ดี Attention Deficit Hypersensitive Disorder ก็คือเป็นโรคสมาธิสั้นนั่นเอง เขาก็ให้ยาไป แล้วปรากฏว่าคนที่ทานยา เอ ดี เอช ดี ไปเขาบอกว่าเออ มันรู้สึกนิ่งขึ้นนะ รู้สึกดีขึ้น ผงแป้งฮะ ผงแป้งอัดเม็ด จะรู้สึกดีขึ้นได้ไง นี่แหละครับคือความเชื่อในทางจิตวิทยา ที่เขาทำแล้วไม่รู้กี่ครั้ง การทดลอง placebo ทุกครั้งที่มียาใหม่จะมีการทำอันนี้ทุกครั้งนะครับ ถามว่า เอ๊ะ แล้ว เอ ดี เอช ดี ที่หายหรือไทเลนอลที่หายปวดหัว หรือโรค โรคไมเกรนที่หายปวดหัวเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง หรือแม้แต่โรคกระเพาะก็เถอะที่ว่าเจ็บปวดทั้งหนาเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงที่หายเจ็บทั้งที่ไม่มีตัวยา นี่แหละครับความเชื่อ ถามว่าทำไมความเชื่อ เชื่อว่ายานี้จะต้องทำให้ฉันหาย คือถ้าเกิดนักวิทยาศาสตร์บอกคำเดียว เฮ้ย รู้เปล่าที่ให้ไปเนี่ย ไม่ใช่ไทเลนอลจริงนะ เป็นผงแป้งอัดเม็ด ไม่หายครับ เพราะเขาจะเออผงแป้งกินแล้วมันจะหายได้ไง ไม่ เอากินก็ได้ แล้วพอตอนจบใช่ไหมครับ พอเขาทำ เขาเรียกว่าไม่มี debrief คือไม่มีการบอกล่วงหน้าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดจบปุ๊บ ถ้าเกิดทำโดยที่ไม่มีการหลอกอะพูดง่ายๆคือบอกไปเลยว่านี่ผมเป็นผงแป้งอัดเม็ด คนไม่เกิดฮะ เพราะเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อตัวเองจะหายนะครับ กี่ตัวอย่างแล้วที่เราเห็นมาไม่ว่าจะเป็นแลนซ์อาร์มสตรอง ไม่ว่าจะเป็นคุณสาธิตอินทรกำแหง ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นโรคมะเร็งแล้วคุณหมอบอกว่าคุณเสียชีวิตภายในหกเดือนหนึ่งปีแน่นอน เขาอยู่ไหมฮะ อายุอายุจะบางคนจะมาก คืออยู่สู้มะเร็งมากกว่าอายุผมตอนเนี้ย <laughs> ทั้งที่คุณหมอบอกว่าจะตายภายในหนึ่งปี เขาเชื่อว่าเขาจะหาย ทีนี้ขออ่า